แต้วขอบอกค่ะว่าสาวๆที่ชอบดูละครรักโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึกช่างฝันแล้วก็ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบเหมือนพัทลินในเรื่องเป๊ะเลยค่ะ
น่ารัก
อื
อื
ม
ม อ้าวมาดูดีกว่าค่ะว่าเบื้องหลังของแต่ละคนจะพูดถึงคุณพ่อเจ้านายคนนี้ว่าอย่างไรเชิญค่ะ
จริงจะว่าดุก็ดุนะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดุดุในเรื่องที่ควรดุแล้วก็แกเป็นคนมีเหตุมีผลมากกว่าถ้าผิดเนี่ย ผิดนิดนึงเนี่ยแกสามารถทำให้เราผิดเหมือนว่าเราผิดปางตายได้ แต่ถ้าเราไม่ผิดเลยเนี่ยนะแกก็พร้อมที่จะขอโทษเราถ้าเกิดสมมติว่าแกแบบเฮ้ยผมพูดไปอย่างนี้ถูกหรือผิดมีเหตุมีผลและเราก็จะต้องใจกว้างกับการที่เราถูกคอมเมนต์งานเราถูก ยิงงานตกหรือการที่เราได้รับคำชมเราก็ต้องไม่เหลิงคือแม้กระทั่งแกเป็นเจ้านายเนี่ย เวลาที่แกมีไอเดียอะไรมาเสนอเนี่ยเราก็ยิงตกได้แกไม่ได้แกไม่ได้หมายถึงว่าฉันคิดมาแล้วฉันดีที่สุดไม่ไม่เคยบังคับให้ลูกน้องทำงานไม่เคยไล่คนออกแม้กระทั่งบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าไอ้คนนี้เอาไว้ทำไมไล่มันออกไอ้เธอไม่ไล่มันอีกเนี่ยนะ <laughs> สลึงหนึ่งก็ไม่ยอมเสียแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแสนแสนล้านล้านเฮ้ยมันมีเหตุผลในการที่จะต้องจ่ายก็จ่ายแต่ถ้าไม่มีเหตุผลไม่มีทางสิบบาทยังไม่ให้กระเด็นเลย <laughs> ในตัวจริงเป็นยังไงบนเวทีก็เป็นแบบนั้นไม่เคยเสแสร้งนึกอยากจะร้องไห้คือเขาก็จะอินไปกับการที่เขาสัมภาษณ์แขกรับเชิญเรื่องราวที่ที่ได้ฟังตรงนั้นพอพอเริ่มรู้สึกว่าแบบเศร้าจังเลยเขาก็เศร้าใจจริงๆอ่ะบทเวลาที่แบบขำก็ขำหัวเราะไปเหมือนเลยอยู่ข้างล่างเป็นยังไงขึ้นไปบนเวทีเป็นอย่างนั้นเลยจ้ะ
ผมพูดตรงว่า ผมอัดรายการหลายรายการนะฮะแล้วก็มีเจ้านายก็หลายคน บางคนไม่ไม่รู้ซ้ำว่าผมชื่ออะไร อยู่ขนาดอยู่กันมาเป็นสิบปีก็ รู้จักแต่มือกลองมือกีตาร์แต่วิธีรู้จักหมดวิทย์แล้วแซมมือคีย์บอร์ดเลยวิธีจะเรียกเลยแล้วก็บางทีแล้วเขาเล่นกีตาร์อยู่เงี้ยงเงี้ยเพลงอะไรที่สากลที่เขาชอบก็เดินเข้ามาหาเลย อยากจะบอกก็อยากให้วิธีดูแลสุขภาพ จะได้อยู่เป็นพิธีกรให้พวกผมเกาะไปเรื่อย
อยู่ เอออยู่ให้ผมเกาะนานๆเรื่องสุขภาพอะครับ
ๆเกาะได้ ครับผมมีแค่นี้ รู้สึกภาพคนเดียวอยากให้
ตอนหลังแกก็เริ่ม
เพราะว่า รู้สึกมันจะมีกระดูกกระดูกหมอนรองกระดูกอะไรทุกอย่าง
ปวดแข้งปวดขา
ถ้าสมัยก่อนตอนเด็กๆดุมากค่ะทุกคนกลัวเป็นคนพูดคนสุดท้าย มีอะไรต้องขออนุญาตคือไม่มีใครมีอำนาจมากเท่าเขาแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะ มาดแบบ พ่อนิ่งๆแล้วก็ทุกอย่างต้องมีข้อคิดทุกอย่างต้องมีแง่คิดต้องแบบ ตบท้ายด้วยการตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพอทำงานด้วยพอเราโตขึ้นมาเขาก็คงไม่กล้าดุใส่เราแล้วมั้งอาจจะด้วยอายุด้วยมั้งคะ แต่ว่าก็ ใจดีช่วงนี้ก็ใจดีขึ้นมากคิดว่าคงหมดแรงอ่ะ ไม่เหมือนเดิม อ๋อถ้าเรื่องเมาคือเขาชอบ อยู่ที่บ้านเขาจะอยู่คนเดียวเงียบๆดูทีวีอะไรอย่างงี้บ้างแต่เขาชอบมีกิจกรรมเขาชอบแต่งเสื้อชอบแบบ เอาเสื้อที่ซื้อมามาเพ้นเพิ่มมาทำเพิ่มเหมือนการฝีมือเหมือนงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเวลาเด็กผู้หญิงชอบมาแบบเอาโบมาถักอะไรแต่เขาไม่ได้แบบนั้นนะเขามาวาด paint ใหม่ paintbrush นู่นนี่นั่นก็คือเขาจะชอบพวกแบบ ทำอะไรแปลกๆอ่ะเหมือนเด็กๆทำอ่ะงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเจอเขาแบบทำเสื้อเคยเจอเขาประดิษฐ์ นาฬิกาใช้ในบ้านประดิษฐ์ทีวีที่ตั้งอยู่บน แท่นพัดลมบางทีก็ทำแบบแกดเจิตอะไรในบ้านถังขยะเล็กๆสำหรับแม่ไว้หั่นผักอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีมุมแบบศิลปินกับมุมความเป็นเด็กอยากลองอยากทดสอบอะไรเงี้ยเขาก็จะเก่งเรื่อง prop มากเลยเรื่องอุปกรณ์นักประดิษฐ์นี่มีคนถามหลายคนแล้วว่าแบบพ่อมีกิ๊กเปล่าอ่ะทำไมแต่งตัววัยรุ่น สีสันเดี๋ยวนี้แบบดูหนุ่มขึ้นแล้วทำไมไปถ่ายถ่ายถ่ายหนังสือกับลูกสาวทำไมภรรยาไม่ออกนี่เดี๋ยวขอมาแก้ต่างให้แทนคุณพ่อไม่รู้จริงปะนะแต่เราก็อยากเชื่อว่าพ่อไม่มีกิ๊กนะคะ
น่ารักมาก
ครบเลย
confirm confirm นะฮะตอบตรงนี้เลยฮะ confirm ไม่มีครับ
ค่ะ ไม่มีแน่นอน
ไม่มี
จะมีกันแต่กิ๊กก๊อก
<laughs>
เอ่อเท่านั้นเองนะครับ
อย่าคิดว่าการแต่งตัววัยรุ่นกางเกงสีแดงแบบนี้มันจะต้องมีกิ๊ก
ค่ะ เออ
เนี่ยไม่เกี่ยว
ถ้ามีก็ไม่มีคนเดียวล่ะ
อุ้ย
โอ้ย
ก็ไม่มี
ถ้ามีก็ไม่รู้หรอก
ไก่ไก่โอ้ มันมีเหตุผลของการพัฒนาการแต่งตัวไม่ทราบเป็นการพัฒนาหรือว่าเดินลงเหวก็ไม่รู้
ค่ะ
ก็ปอยนี่แหละนะครับปอยเขาทำ
ค่ะ
branding branding ก็คือการ จัด พัฒนาองค์กร
ค่ะ
อ๋อ
ภาพลักษณ์นะฮะเขาเรียนมาทางจิตวิทยาเพราะ
ค่ะ
นั่น
ฉะนั้นเขาก็ถนัดในเรื่อง branding แล้วก็ก็ไปทำ focus group focus group ก็คือการไปสุ่มตัวอย่างแล้วก็ถามความรู้สึกของคนโดยที่ปิดห้องไม่ให้เขาไม่ให้เขาเห็นว่าเรานั่งฟังอยู่
ค่ะ อ่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะพูดจากใจพวกเราไม่
า
ค่ะ
อยู่นะเขาเขาคิดว่าเราไม่อยู่แต่พวกเรานั่งฟังอยู่เต็มเลยทั้งออฟฟิศนะฮะ
อืม โอ
ค่ะ
แล้วเขาพูดถึงเรื่องการแต่งตัวนู่นนี่โอ้แก่แล้วเออมันจะแก่แต่งตัวให้แก่ไปกว่านี้ทำไม
้ เออ
อ๋อ
ประโยคนั้นประโยคเดียวนะฮะนะฮะปอยเขาบอกว่าป้าพัฒนาการแต่งตัวใหม่แล้วเขาก็เอาสไตลิสต์
ค่ะ อ๋
นั่นเลยฮะ
อ๋อ
อจัดให้เลย
จากลูกสาวนี่เอง
จัดให้ ใช่
เพราะลูกสาวคุณวิทยวัฒน์เปรี้ยวมากบอกเลยถ้า
เป็น อันนี้แหละ
ใช่
เกิดใคร
ปอยฮะ
ค่ะ
ได้เคยตามน้องปอยเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่แบบมีแบบ
ครับ
ดูมั่นใจนะ
สไตล์สไตล์ของตัวเอง
สไตล์ใช่
เข้าใจละ
ทรงขัดใจพ่อนั่นนะทรงนั้น
สบายใจพอ
แล้วกางเกงตัวนี้เลือกให้ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
เขาประมาณนี้เลย
ใช่ไหมคะต้องอย่างนี้
ออกชมพูออกสีอิฐเออออกเอาน้ำเงินฟ้า
อ๋ออ๋อ
เอ่อยีนน้อยๆหน่อยเพราะสีมันถึมไป
ค่ะ
ฮ่า
ยกเว้นว่าถ้าเจอยีนสีเหลืองโอเคละ
ค่ะ
เหลืองเนี่ยนะ
โอ้โหเหลือง
ไวขนาดนี้โอ้ยตาย
พี่
ให้พ่อแปลงร่างเป็นงูแล้วคือ ให้พ่อแปลงร่างเป็นงู ไม่แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อ request เองแล้วพอเริ่มชินไงพอเริ่มเป็นสีทึมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใส่ตอนแรก
ใช่ไหมคะ
ใส่ตอนแรกล่ะคะใส่ตอนแรกมันแบบมันกล้าก้าวกล้าก้าวเท้าไหมคะหรือมันแบบเฮ้ยจะชัก
สัมภาษณ์แขกออกหรือเปล่าตอนนั้น
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเกินวัยไปหรือเปล่าตอนซื้อไงตอนซื้อนี่นี่นี่บอกเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีกางเกงสีมาเยอะไง
โอ้ทุกสี
เอาทึมก่อนเอาสีทึมที่สุดในคอลเลกชันของมันอะว่า
ค่อยๆค่อยๆไล่ก่อน
โอ้มีเหลืองแป๊ดมีเขียว ไพร โอ้มีชมพูเออชมพูเท่าปากเนี่ยแบบนี้ จะใส่ได้ไง
สีปากพิธีกร
เอออะไรประมาณนี้ก็มีนะฮะคือเดินใส่แล้วเดินข้ามถนนรถไม่ชนอะประมาณนั้น
สว่างเลย
ไม่ไม่กล้าซื้อใหม่ๆหลังๆนี่ก็โอเคแต่ก็ดูไหวครับ
โอ้แต่พี่วิทยวัฒน์ก็ดูวัยรุ่นดูหนุ่มขึ้นเยอะเลย ทีนี้ย้อนกลับไปที่ วี ที อาร์ ตัวแรกเมื่อสักครู่นี้เรานั่งฟังอยู่นะคะโปรดิวเซอร์คู่ใจของพี่วิทยวัฒน์บอกว่าพี่วิทยวัฒน์เนี่ยถ้ามันใช่หนึ่งล้านหนึ่งแสนก็ยอมเสียแต่ถ้าไม่ใช่สลึงเดียวก็ไม่ให้กระเด็นสิบบาทก็ไม่ยอมจ่ายแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าเป็นการใช้เงินด้วยสติ เป็นการลงทุนด้วย ความมีเหตุผล ถูกไหมฮะ มีคนที่สุรุ่ยสุร่าย เรื่องเล็กเรื่องน้อยซะจนในที่สุด ไม่เหลืออะไรเลยแล้วย้อนกลับไปโผล่ไปซื้อไอ้ตรงนั้นทำไมสองหมื่นไปโผล่ไปซื้อไอ้นี้ทำไมสองแสนห้า กลับกลายเป็นการใช้เงินแบบเขาเรียกว่าไร้สติพอไร้สติไปมันก็คือไม่มีเหตุผลโดยเฉพาะในเชิงธุรกิจ ถ้าเราลงทุนแบบไร้สติ ธุรกิจก็ย่อมไปไม่ได้ แต่อะไรที่มันจำเป็นที่จะต้องลงทุนเครื่องตัดต่อใหม่มาดิจิทัลใหม่มา high definition ใหม่มาถ้าต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยน เราจะไปดันทุรังโอ้ยเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นมันก็คือการใช้เงินอย่างมีสติเท่านั้นเองแหละครับ
เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังเนี่ยเหรียญสิบบาทคุณค่าของวิทยวัฒน์ไม่ใช่อยู่ที่ไอ้สิบบาทนี้มันคือสิบบาทหรือหนึ่งล้านคือหนึ่งล้านแต่ว่ามันอยู่ที่เอาไปทำอะไรแล้วสิ่งนั้นน่ะมันตอบโจทย์ไอ้นี่ได้ไหมมันถึงจะเป็นค่าของเงินที่เป็นงานออกมา
ค่ะ
มีคนที่ใช้เงินอย่างไร้สติเยอะมากนะครับ อย่างที่คุณปูซื้อกระเป๋าใบนั้นสามแสนห้าเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ของฟรีแล้วผู้ชายละอายดำเคลอะมากเลย ฟรีด้วยอ่ะ
บางที่นี่เคยบอกลูกนะบอกกระเป๋าใบละสามแสนห้านี่นะ
ค่ะ
ถามตัวเองสักนิดนึงไร้สติไหมเนี่ย
อ๋อ
โอ้ตายแล้วโดนค้อนนะโอ้
ไม่ไม่
บังเอิญคุยกับผู้หญิง
หนูกำลังฟังอย่างตั้งใจหนูกำลังฟังหนูชอบหนูชอบวิธีคิดหนูชอบเป็นยังไงคะแล้วแล้วลูกถ้าลูกตอบว่าคิดแล้วพ่อตอนจ่ายก็ไม่ได้ไร้สตินะ หนังมันดีนะพ่อมันมี story นี่มันมีตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ใช่เครือบคลานออกมากี่ปีกี่ปีตอนนี้ไม่ไร้สติแต่ไร้สตางค์สุดๆไร้สตางค์มากเลยขอปรึกษาหน่อย
อย่างนี้พ่อ
ก็อย่างอย่างที่บอกเนี่ยอย่างที่บูมพูดเนี่ยบอกว่าใช้สติตอนนี้ระวังว่าวันหนึ่งจะไร้สตังค์
อืม
แบบเดียวกันเลยที่บูมพูดเอ่อเพราะว่าเพราะว่าการใช้เงินแหมมันจะต้องเอาหน้าสองหมื่นห้าก็พอแล้วไหมกระเป๋าใบ
อยากได้
ค่ะ
นึงอ่ะจะต้องสามแสนห้าจะต้องล้านสามเหรอ
ใช่ โอ้ไม่
ที่มี
เออ
ไหว
ดาราคนหนึ่งถืออะไรประมาณเนี้ย
เข้าใจ
อืม
ซึ่งเราก็คือเอาละอาจจะเป็นความความเป็นผู้ชายมั้ง
ค่ะ
ซึ่งเราจะไม่มีทางเข้าใจอะไรกันนะขนาดรองเท้า กระเป๋าผู้หญิงอะไรอะไร
อืม
เราไม่เข้าใจอะไรกันนักกันหนา
อะไร
เออ
เออมันจะต้องมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองต้องเปิดแอร์ให้มันอยู่อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
เออเออ
ค่ะ
อ่ะนี่นี่ยกเป็นตุ๊กตาเท่านั้น
ค่ะ
ตุ๊กตาเฉย
เอง เราบอกผู้ชายไม่เข้าใจแต่ผู้หญิงเข้าใจ
เออ
อืม
ก็นี้
เออเอา
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
แบบพอดีพอดีเมื่อกี้มีเรื่องหนึ่งที่นักดนตรีได้บอกเอาไว้นะคะเรื่องบอกว่าจำชื่อได้หมดทุกคนเลยอะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
โอ้เราเองเรายังความสามารถไม่ขนาดนี้แล้วคุณวีทีลูกน้องเยอะมาก
ใช่
อือฮึ
เคล็ดลับในการจำชื่อคนทำยังไงคะ
เออโดยมากมันก็ตีกลองผิดแหละฮะผมก็ต้องด่าผมก็ต้องด่าให้ถูกคนไอ้เวท
อ่า
ประมาณนี้ฮะ
เรียกนายทำไมคะ เรียกนายทำไม
ไม่ใช่
อ๋อ
นาย
ตกใจ
นายชื่อประวิตร
อ๋อ
เวลาเรียกเวลาเรียกจะเรียกนายประวิตรเขาไม่เรียกกันวิทย์คำเดียวเขาไม่เรียกวิทย์คำเดียวจ้ะ
หนูตกใจเลยบูม
คุณจะพาพวกเราเนี่ย
ไอ้มือกลองตะกี้ตัวดำๆนะชื่อไอ้วิทย์
หนูตกใจหมดเลย
คุณวิทย์คุณวิทยวัฒน์
ไม่ได้พูดถึงคุณประวิตร
จะพาเราไปทั้งรายการแล้วบุมเอ้ยโอ้ย
คุณวิทยวัฒน์คะขอโทษจริงๆค่ะครบสี่สิบห้าปีวันนี้น้องหนูสองคนอะไรก็ไม่รู้หนูหนูกับพี่หน้านี่ระวังตัวอยู่นะคะ
ค่ะ
ครับคุณ
ไม่ใช่ว่าจะไม่พลาด
ครับคุณประวิตรครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าผมเปล่าครับ
เดี๋ยวนี้อีกประเด็นหนึ่งเมื่อกี้บอกเรื่องของสุขภาพด้วยเป็นอะไรนะคะหมอนรองกระดูก
ยังไง ค่ะ
หมอนรองกระดูกข้อที่หกต่อข้อที่เจ็ด
ยังไงเหรอคะ
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าการเล่นกีฬาเทนนิสแบด หรือแก่ก็ไม่รู้ อันหลัง
เอ๊ะอันหลังดูมัน
อันหลังมั้ง
กำลังจะฟังว่าเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งหรือเปล่าอ๋อเทนนิสแบดแล้วก็อืมแก่อ่ะโอเค
เออ เออ แก่ คือเล่นเยอะไปเหรอคะหรือยังไงอะคะ
ใช่หรอคะ
คืออาจจะตีไม่เก่งหรือว่าตีผิด
ค่ะ
ตีผิดวิธี
วิธี ปี
ค่ะ
อ๋อ
ตีผิดท่าอะไรประมาณนี้ฮะ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ก็รักษาอยู
รักษาอยู่โอ้โหที่ไปทำกายภาพบำบัดมาสิบเจ็ดครั้งแล้วฮะเมื่อวานเดี๋ยว
่
ค่ะ
เดี๋ยวจากนี้ไปจะไปทำครั้งที่สิบแปด
เลยมาเปลี่ยนเป็นงานอาร์ตแทนใช่ไหมคะ งาน
ไองานอาร์ตเนี่ย
เพ้น
เห็น
บูมมันจะทำให้คือคนเราต้องนั่งตรงนะครับอ่า posture ก็เรียก posture
ค่ะอ่าตรงตรงตรง
เออ
ต้องนั่งให้ตรงนะฮะเอ่อเวลาไลน์เข้าเวลา
อ่า
ค่ะ
ไลน์เข้า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เฟซบุ๊กเข้า
อ่าอ่าทำไงฮะ
ค่ะ
ต้องดูแบบนี้นะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่แบบนี้
ห้ามก้มค่ะ
และแบบนี้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปสองชั่วโมงผ่านไป
ค่ะ
อ่าอ่า
นั่นแหละฮะกล้ามเนื้อข้างหลังเนี้ยมันจะทำงานหนัก
อ๋อจริง
มันจะตึงหนักมากนะครับแล้วก็จะเกิดเขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมก็ทำให้กล้ามเนื้อข้างในนี่ล้าไปหมดนะครับเป็นเพราะไอ้นี่แหละ
ค่ะ อ๋
อ๋อ
และเป็นเพราะไอ้นี่แหละ iPad นี่แหละหน้า
อ นี่เอง
อยู่ตลอดเวลา
จริง
หลังเราจะค่อม
ค่ะ
เพราะตรงเนี้ยสมัยก่อนถ้าดูทีวีไม่มีใครดูทีวีแบบนี้
ใช่
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เรานั่งดูทีวีสบายๆแบบนี้
ค่ะ
ปัจจุบันเราไม่ดู iPad แบบนี้
ใช่
เราดู
เราดูแบบนี้
iPad แบบนี้แล้วก็แบบนี้
แล้วเราก็ดูทีวีผ่าน iPad iPhone แบบนี้
ถูกต้องนั่นแหละครับ หลังท่านจะเดี้ยงครับ
นั่น
แล้วจะเดี้ยงค่อนข้างรักษายากมาเนี่ยฮะสิบเจ็ดครั้งแล้วนะครับที่ไปดึงนี่เป็นมาอาทิตย์ที่ห้าแล้วเพราะฉะนั้นเป็นแง่คิดเอาไว้นะฮะไอ้ตัวนี้ตัวร้ายนะครับเป็นปัจจัย
เคลี้ยงทิ้งเลยนะคะเคลี้ยง
อยาก
เคลี้ยงมาทางนี้
เอาเหรอ สี่ เอส ก็เอาเหรอ
น้องน้องปูคะ
พี่วิทยวัฒน์ก็เตือนอยู่ว่าตัวร้ายนะคะ
เอาของฟรี
พวกเราคงเป็นยากค่ะเพราะเวลาพวกเราดูคือดูอย่างนี้
ไปส่องของเจ้าบ้านเงี้ยเหรอ
ที่พูดที่เตือนมาทั้งหมดไม่ได้มีมีสนใจฟัง
ไม่
ว่าจะโยนมา
โยนเมื่อไหร่
สี่ เอส ก็เอา
ดูสิ
เอา อะไรจะงกป่านนี้
นั่นแหละค่ะมีรายการอื่นไหมนั่นแหละค่ะของพี่ปุ้ยมาเลยค่ะมีรายการอื่นไหม
ปุ้ยปุ้ยไม่ใช่ปุ้ย
เอาละค่ะเรามีคำถามอีกเยอะแยะเลยพี่เก๋เชื่อว่าไหนๆพี่วิทยวัฒน์มาถึงตรงนี้แล้วอยากจะถามเยอะแยะเลยว่าทำไมทำอยู่รายการเดียวค่ะทำรายการเดียวมาตั้งนานแล้วไม่คิดจะมีรายการอื่นบ้างเหรอแล้วมีรายการอื่นจะไปทำแบบไหนแล้วตอนนี้ก็มีรายการใหม่อย่างเช่น The Family Gang เกิดรายการนี้ได้อย่างไรแล้วทีมเขาจะมาหรือไม่ช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ค่ะ
ขอบอกนะครับสำหรับสาวๆที่ชอบละครแนวตลกเป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่นมนุษยสัมพันธ์ดีและเข้ากับคนอื่นง่าย